สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนการจัดทีมสำหรับผู้เล่นใหม่ทุกๆคนเนาะคนที่เพิ่งมาเล่นเนี่ยอาจจะมีคำถามนะครับว่าถ้าเรามีตัวละครประมาณนี้เนี่ยเราควรจะจัดทีมยังไงดีเนาะซึ่งปัญหานี้นะครับจะหมดไปเลยถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบเนาะรับรองว่าเพื่อนๆจะจัดทีมเองได้ทุกตัวละครทุกโหมดทุกกิจกรรมแน่นอนนะครับผมโอเคทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะครับก็ขอฝาก Richman Shop ไว้สักหน่อยละกันนะครับทุกคนถ้า Cat Fantasy สามารถเติมผ่านร้านได้เนาะ Richman Shop เขาจะเปิดให้เติมแน่นอนนะครับรับรองว่าราคาจะถูกกว่าเพื่อนๆเติมเองแน่นอนนะและไม่ได้มีแค่ Cat Fantasy นะครับยังมีเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะที่ Richman Shop เปิดเติมนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถไปเติมได้ทั้งในเว็บนะครับผมหรือว่าจะ add ไลน์ไปก็ได้นะซึ่งถ้าเติมบนเว็บเนี่ยจะมีส่วนลด Richman Coin และก็สามารถผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือนเลยนะครับเติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคทีนี้มาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันนะครับและก่อนที่เราจะไปดูวิธีการจัดทีมเนาะเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานกันก่อนนะครับซึ่งพื้นฐานที่เพื่อนๆจะเป็นต้องรู้ก่อนที่จะจัดทีมเนี่ยก็คือต้องรู้ก่อนว่าตัวละครนั้นเป็นสายไหนและก็เป็นธาตุอะไรนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้จะมีอยู่หกสายนะครับรูปดาบเนี่ยจะเป็นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเนาะแล้วก็รูปดาบที่มีขีดๆด้านข้างก็จะเป็นโจมตีหมู่นะครับรูปบวกเป็นฟื้นฟูรูปโล่ที่มีอุ้งเท้าแมวจะเป็นสายป้องกันรูปหัวใจที่มีน้ำหนามหงายขึ้นด้านบนก็จะเป็นสาย buff นะครับแล้วก็รูปหัวใจคว่ำเนาะแล้วก็น้ำหนามเนี่ยคว่ำลงด้านล่างจะเป็นสายแปะ debuff นั่นเองแล้วทีนี้ในส่วนของการแพ้ทางเนี่ยผมขอเรียกว่าธาตุหรือว่าสีละกันนะทุกคนเข้าใจง่ายๆเนาะสีฟ้าก็เปรียบเป็นธาตุน้ำก็ได้เนาะก็จะชนะสีแดงนะครับที่เป็นเหมือนธาตุไฟนะครับจากนั้นธาตุไฟเนี่ยก็จะชนะใบไม้นะครับผมแล้วก็ใบไม้ก็จะชนะน้ำวนกันไปแบบนี้เนาะแล้วก็จะมีธาตุแสงกับธาตุมืดด้วยนะครับซึ่งธาตุแสงเนี่ยเขาจะทำ damage บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับธาตุอื่นๆที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟใบไม้หรือว่าธาตุมืดก็ตามเนาะแต่เขาก็จะได้รับ damage ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นธาตุมืดเนาะเขาก็จะ damage บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับธาตุอื่นๆอีกสี่ธาตุที่เหลือนั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้นอกจากเรื่องของสายนะครับเรื่องของธาตุแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้เหมือนกันก็คือรูปทรงอนุภาคนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจว่ามันคือเผ่าหรือว่าเป็นพันธมิตรหรือว่าเป็นคนที่มาจากกลุ่มเดียวกันก็ได้เนาะซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีรูปทรงอนุภาคที่ไม่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นชิโร่คอมแบทเนี่ยก็จะเป็นรูปทรงสามธาตุนะครับและก็อสุระผู้พิทักษ์แห่งป่าเนาะก็จะเป็นรูปทรงคลื่นพลังหรือหยุนเผยเนี่ยก็จะเป็นสายดาวประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งถามว่าทำไมเราต้องรู้เรื่องนี้นะครับเพราะว่าบางตัวละครเนี่ยเขาจะมี passive ติดตัวนะครับที่จะเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครที่เป็นรูปทรงเหมือนๆกันนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลกับการจัดทีมของบางทีมด้วยเช่นเดียวกันนะโอเคทีนี้พอเรารู้พื้นฐานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่านะว่าเราควรจะจัดทีมยังไงดีซึ่งผมจะขอแบ่งการจัดทีมออกเป็นสี่รูปแบบหลักๆด้วยกันนะครับทุกคนสำหรับรูปแบบแรกเนี่ยก็คือให้เราจัดตามสีนะครับใช้เป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะเพราะว่าถ้าเราจัดเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเนี่ยเราจะได้ buff ในส่วนของการผสานพลังด้วยนะครับทุกคนถ้ามีสองตัวละครเนี่ยก็จะได้ เอ ที เค กับค่า def อย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ เอช พี แปด แต่ถ้าเรามีสี่ตัวละครก็จะได้ เอ ที เค กับ def อย่างละ สิบสอง แล้วก็ เอช พี อีก สิบ บหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งมันก็มีผลค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะระหว่างสองตัวกับสี่ตัวนะครับและทีเนี้ยในแต่ละสีมันก็มีหลายตัวละครมากๆเนาะในตัวอย่างนี้ผมจะขอยกเป็นตัวอย่างเป็นสีเขียวละกันนะครับทุกคนซึ่งสีเขียวเนี่ยมันก็มีเยอะมากๆนะครับถามว่าเราจะเอาตัวไหนมาเล่นดีล่ะตัวไหนมันเก่งนะครับวิธีการเลือกง่ายๆเลยนะอันนี้เอาตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับทุกคนหลักๆเลยคืออย่างต่ำๆนะผมจะให้มี damage สองตัวนะครับทุกคนหรือว่าตัวที่มันเป็นรูปดาบเนาะแต่ว่าในกรณีที่ผมใช้ตอนนี้มันเป็นรูปดาบสามคนเนาะก็คือเป็นสาย damage สามคนไปเลยแต่ว่าใน damage สามคนนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ควรจะให้มี damage หมู่หนึ่งคนเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าเวลาที่เราจะไปเล่นด่านนะครับลงหอคอยแบบนี้มอนมันเยอะเนาะการที่เรามี damage หมู่มาด้วยมันก็จะช่วยให้เราเคลียร์มอนเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนั่นเองดังนั้นนะครับอย่างต่ำๆเนาะถ้าจะให้ดีก็ควรจะมีตัว damage เนี่ยสองตัวไปเลยนะหนึ่งตัวก็ควรจะเป็น damage เดี่ยวนะครับเพราะว่าในแทบจะทุกๆด่านเนี่ยมันมีบอสด้วยเราก็จะเอา damage เดี่ยวไปใช้ในการตีบอสเนาะจากนั้นถ้าเราจะลงด่านนะครับเราก็จะเอา damage หมู่ไปด้วยเพื่อให้เคลียร์มอนได้เร็วมากขึ้นจากนั้นตัวที่สามเนี่ยเพื่อนๆจะเล่นเป็น damage อีกตัวหนึ่งก็ได้เนาะที่มันสามารถเอาไป combo กับตัว damage หลักของเราได้เนาะซึ่งในกรณีนี้ผมใช้เป็นอาซึระเขียวนะครับสำหรับอาซึระเขียวเนี่ยเขาจะมี skill ที่สามารถเอามา combo กับชิโร่คอมแบทได้นะครับผมก็คือ skill หนึ่งของเขาเนาะที่จะแปะ debuff ใส่ศัตรูนะครับพอแปะ debuff ใส่มอนเสร็จแล้วชิโร่คอมแบทเนี่ยเขาก็จะมี skill ที่ทำ damage ได้แรงขึ้นถ้าศัตรูมันมี debuff นั่นเองนะครับดังนั้นสองตัวเนี้ยมันก็เอามา combo กันได้เนาะแต่ว่า damage หลักของเราเนี่ยจะเป็นชิโร่คอมแบทนั่นเองนะครับซึ่งอาซึระเราแค่ใส่เข้ามาเพื่อ combo กันให้มันได้แค่นั้นเองนะครับผมแต่ในกรณีที่เราไม่มีตัว combo นะครับหรือเราใช้แค่สอง damage แค่นั้นก็เพียงพอแล้วเนี่ยตัวที่สามเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้อย่างเช่นอาจจะเป็นตัว heal ตัวแปะ debuff หรือว่าตัวแปะ buff ก็ได้นะหรือจะใช้เป็นตัวแท้งก็ได้นะครับทุกคนแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันเนาะอ่ะก็จะเป็น damage สองตัวนะครับ damage เดียวหนึ่งตัว damage หมู่อีกหนึ่งตัวจากนั้นเราก็จะใส่แท้งมาด้วยตัวหนึ่งเนาะเพื่อให้ทีมของเราเนี่ยยืนได้นานมากขึ้นแล้วก็ตายได้ยากมากขึ้นเนาะตัวสุดท้ายเนี่ยที่แทบจะบังคับให้ติดไปในทุกๆรอบเลยนะครับก็คือตัว heal หรือว่าตัว support ที่แบบค่อนข้างเก่งมากๆนั่นเองเนาะซึ่งในกรณีของทีมสีเขียวณตอนนี้เนี่ยที่เป็น meta สุดๆเลยก็คือทริสนั่นเองนะครับทุกคน passive ติดตัวของเขาจะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับสีเขียวทั้งหมดเลยที่อยู่ในทีมนะครับหมายความว่าทั้งสี่ตัวละครนี้เขาก็จะมี เอ ที เค เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับจากนั้นน้องทิสเขาก็ยังสามารถ heal เพื่อนได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีลบล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยเนาะเอออันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่เราต้องใส่มาก็คือตัวที่สามารถ support เพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองเนาะไม่ว่าจะเป็นด้าน heal ด้านลบ debuff นะครับด้านทำให้มอนใช้ skill ไม่ได้หรือว่าใดๆก็ตามนะครับทุกคนก็ใส่มาด้วยสักหนึ่งตัวเนาะให้เป็นตัว support ของทีมนั่นเองนะครับอ่าหลักการในการจัดตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้เนาะขั้นต่ำเลยคือ damage สองตัวที่เหลือจะเป็น sup ก็ได้หรือจะใช้เป็น damage สามตัวแล้วก็ sup อีกหนึ่งตัวก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าหลักๆเลยก็คือเราจะใช้เป็นสีเดียวกันเนาะเพราะว่าสีเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะมี buff ที่แบบสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับทุกคนและก็เราจะได้ในส่วนของการผสานพลังด้วยนั่นเองเนาะทีนี้มาดูรูปแบบที่สองนะครับก็คือการจัดทีมตามรูปทรงนั่นเองเนาะซึ่งการจัดทีมแบบนี้เราอาจจะไม่ได้ดูสีนะครับจะใช้เป็นสีไหนก็ได้เนาะแต่ว่าอย่างต่ำๆเนี่ยมันก็ต้องมีสองสีที่ซ้ำกันแหละเพราะว่าเกมนี้มันมีแค่สามสีเนาะยกเว้นว่าเราจะมีตัวละครแสงมืดนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครมีหรอกถ้าไม่ใช่สายเติมหนักนะซึ่งการจัดทีมรูปแบบนี้นะครับเราจำเป็นจะต้องมีตัวหลักก่อนหนึ่งตัวนะครับทุกคนซึ่งตัวหลักตัวนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมี passive ติดตัวที่เพิ่มความสามารถบางอย่างให้กับตัวละครอื่นที่เป็นรูปทรงเดียวกันเนาะซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างเป็นชิโร่คอมแบทก่อนเลยแล้วกันเนาะสำหรับตัวแรกนะครับชิโร่คอมแบทเนี่ยเขาจะมี passive ติดตัวนะก็คือเมื่อตัวละครทั้งหมดในทีมมีรูปทรงอนุภาคสามธาตุนะครับเขาจะเพิ่ม damage สุดท้ายที่ตนเองสร้างขึ้นเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนหมายความว่าขอแค่ตัวอื่นนะครับที่เหลือในทีมเนาะเป็นรูปทรงที่มันเขียนว่าสามธาตุแบบนี้เนี่ย passive ติดตัวของชิโร่มันค่อยจะทำงานนั่นเองนะครับก็จะทำให้ชิโร่เนี่ยสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นมากๆนะซึ่งตัวละครที่มีรูปทรงเป็นสามธาตุเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นสีเดียวกันนะอย่างเช่นตอนนี้ก็จะมีน้องเอ็กโคนะครับรูปทรงของเขาก็จะเป็นสามธาตุเช่นเดียวกันแล้วก็มีอัญญานะครับที่เป็นสามธาตุเนาะสุดท้ายก็จะเป็นทิสนะครับที่เป็นรูปทรงสามธาตุเหมือนกันถ้าเราลองจัดทีมแบบนี้นะครับสมมุตินะครับว่าต่อให้ไม่ใช่สีเดียวกันเนาะแต่ว่ารูปทรงมันเหมือนกันเนี่ย passive ของชิโร่มันก็จะทำงานได้เช่นเดียวกันเนาะอ่ะอันนี้ก็คือการเลือกทีมในรูปแบบของรูปทรงนั่นเองนะครับแล้วนอกจากชิโร่ก็มีตัวอื่นอีกนะครับเดี๋ยวจะขอยกตัวอย่างให้ดูอีกตัวหนึ่งละกันนั่นก็คือทีมสีแดงนะครับผมก็จะเป็นน้องหยุนซานเนาะน้องหยุนซานเนี่ยรูปทรงของเขาเป็นสายดาวนะครับแล้วก็ passive ติดตัวของเขาเนี่ยก็คือตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดนะครับที่มีรูปทรงอนุภาคสายดาวเนาะเขาจะมีทักษะพื้นฐานเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอันเนี้ยจะไม่ได้มีผลแค่น้องหยุนซานแค่คนเดียวนะแต่ว่าทุกตัวละครเลยในทีมของหยุนซานเนี่ยจะมีทักษะพื้นฐานเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกคนเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะอิงน้องหยุนซานเนี่ยให้เป็นตัวหลักของเรานั่นเองเนาะของสายสีแดงทีนี้อีกสามตัวที่เหลือเนี่ยเราก็ไปนั่งหานะครับว่าตัวไหนมันมีรูปทรงที่เป็นสายดาวบ้างซึ่ง combo ยอดนิยมของหยุนซานเลยก็คือหยุนเผยนะครับทุกคนซึ่งน้องหยุนเผยเนี่ยก็ดันเป็นรูปทรงสายดาวเช่นเดียวกันพอดีนะครับนั่นก็เลยทำให้สองตัวละครนี้เนี่ยเป็น combo ที่เก่งมากๆเลยเนาะของทีมสีแดงนะครับนอกจาก skill ที่สามารถ combo damage ดอทได้แล้วนะครับผมเขายังได้ความสามารถจาก passive ติดตัวของน้องหยุนซานอีกต่างหากนะครับก็จะทำให้หยุนเผยเนี่ยมีทักษะพื้นฐานเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับณตอนนี้ก็จะมีมินามินะครับที่เป็นสายแทงเนาะสามารถยั่วยุศัตรูได้เขาก็เป็นสายดาวเช่นเดียวกันนะครับก็จะได้รับผลของหยุนซานด้วยเหมือนกันนั่นเองนะกลายเป็นทีมสีแดงที่สามารถเอามา combo ร่วมกันได้ทั้งสามตัวละครเลยนะ แล้วก็เร็วๆนี้ตัวละครถัดไปที่จะเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นโดโรธีนะครับทุกคนซึ่งโดโรธีก็จะเป็นสาย dot สีแดงเนาะซึ่งเป็น damage หลักเช่นเดียวกันนะแล้วก็น้องโดโรธีเนี่ยผมไปเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมรูปทรงของเขาก็เป็นสายดาวเช่นเดียวกันนะหมายความว่าถ้าโดโรธีเข้ามาเพื่อนๆมีหยุนซานหยุนเผยมีมินามิเนี่ยก็จะกลายเป็นครบทีมสีแดงพอดีเลยนั่นเองเนาะก็สามารถ combo ร่วมกันได้ทั้งหมดนั่นเองเนาะโดยที่เราจะอิงจากหยุนซานให้เป็นตัวละครหลักของรูปทรงนั่นเองนะครับผมทีนี้ต่อไปนะครับการจัดทีมรูปแบบที่สามก็คือเราจะจัดทีมแบบคู่สีหรือว่าแบบ สามหนึ่ง ก็ได้นะครับการจัดทีมแบบคู่สีก็คืออย่างต่ำๆเนี่ยเราจะต้องใช้สีเดียวกันสองคนนะครับแล้วก็อีกสองคนเนี่ยก็จะใช้เป็นสีเดียวกันเช่นเดียวกันหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเราก็จะใช้เป็นสามสีบวกกับอีกหนึ่งสีที่แตกต่างมาอีกหนึ่งคนนะครับแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะซึ่งการจัดทีมรูปแบบนี้นะครับข้อดีก็คือเราสามารถแก้ปัญหาเวลาที่เราไปเจอสีที่มันชนะทางได้เนาะอย่างเช่นเราไปเจอมอนที่มันชนะทางสีเขียวอย่างเงี้ยทีมของเราตีไม่เข้าเลยแล้วก็อาจจะเลือกเอาอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวชนะทางมาทำ damage เพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นยุนเผยอย่างนี้เนาะก็เอามาทำ damage ชนะทางอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัว damage ตัว sup ตัว tank ตัวอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นประโยชน์กับด่านที่เราเล่นณตอนนั้นๆนะครับทุกคนหรือเราจะใช้ combo คู่สีแบบนี้ก็ได้เนาะก็สองตัวเป็นธาตุเดียวกันนะครับกรณีนี้ก็ใช้ชิโร่นะครับเป็นตัว damage เอโคเป็นตัวโจมตีหมู่นะครับผมแล้วก็ยุนเผยเนี่ยก็เป็นตัวโจมตีหมู่เหมือนกันนะแถมสามารถแปะ debuff ได้อีกต่างหากนะครับซึ่งถึงแม้ว่ายุนเผยเขาจะเป็นรูปดาบที่เป็นโจมตีเดี่ยวนะครับผมแต่ว่า skill ของเขาเนี่ยจะมีการแปะ debuff ได้เนาะซึ่งจะเป็น debuff เผาไหม้นะครับผมก็จะทำให้มอนเนี่ยเลือดลดเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งพอเขาสามารถแปะ debuff เป็นแบบหมู่ได้แล้วนะครับก็เอามา combo กับชิโร่ combat ได้เนาะที่แรงขึ้นตามมอนที่มี debuff นั่นเองแม้ว่าจะไม่ใช่สีเดียวกันนะครับทุกคนแต่ skill เนี่ยมัน combo กันได้เนาะในกรณีแบบนี้เราก็เลยสามารถเอามาเล่นร่วมกันได้นั่นเองนะครับทุกคนและก็สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการจัดทีมแบบอิสระนั่นเองนะครับก็ตรงตามชื่อเลยก็คือเพื่อนๆสามารถจัดได้ทุกรูปแบบนะครับขอแค่ว่าเข้าใจ skill ของทุกๆตัวละครที่เพื่อนๆใช้งานเนาะซึ่งการจัดทีมแบบนี้ก็คือเราจะจัดก็ต่อเมื่อหนึ่งแหละเพื่อนๆอยากจะลอง combo ใหม่ๆนะครับแล้วก็สองเราอาจจะจัดทีมไปเล่นในด่านที่มันค่อนข้างเฉพาะทางนะครับอย่างเช่นอาจจะเอาไปเล่นกับบอสที่มันมี mechanic แบบเนี้ยเราก็เลยจะเป็นต้องใช้ตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อแก้ทางบอสนะครับหรือเพื่อให้เราทำแต้มได้เยอะมากขึ้นกับด่านนั้นๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนคือมันจะเป็นการจัดทีมที่แบบค่อนข้างเฉพาะทางเนาะแล้วก็เอาไปเล่นกับด่านนั้นๆได้ดีมากๆซึ่งมันก็จะไม่มีการจัดแบบตายตัวเนาะมันอยู่ที่ว่าเรามีตัวละครแบบไหนและตัวละครนั้นมันทำอะไรได้นะครับทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีความเข้าใจในตัวละครระดับหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตไปนะครับตอนนี้มันยังมีกิจกรรมไม่เยอะมากเท่าไหร่ตัวที่เรามีเนี่ยมันก็แบบใช้งานรวมๆกันได้แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าพอถึงจุดๆนึงนะครับที่เรามีตัวเยอะแล้วปั้นมาได้หลายตัวแล้วอย่างเงี้ยสามารถเลือกใช้ได้หลายตัวเนาะแล้วก็มันมีกิจกรรมให้มาเล่นที่ค่อนข้างเฉพาะทางอ่ะเราก็อาจจะเลือกจัดทีมในรูปแบบนี้ได้นะก็คือจัดแบบอิสระนะครับเอาตัวไหนมาใช้ก็ได้มันอาจจะไม่ใช่ตัว meta อาจจะเป็นตัว นอก meta นะครับอาจจะเป็นตัว เอส อาร์ แต่ว่าความสามารถมันดีทำ damage กับบอสได้คะแนนเยอะอย่างเงี้ยเออก็อาจจะได้มีโอกาสหยิบขึ้นมาเล่นในอนาคตนะครับทุกคนโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับไกด์ในการจัดทีมนะครับทุกคนผมก็หวังว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยมือใหม่ทุกๆคนเนาะจะเข้าใจนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยตรงไหนนะครับอยากรู้อะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเนาะอันไหนที่ผมรู้ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้เนาะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ